สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ พ้อกันคือเก่าครับ บ่าวมืดแชนแนลครับพี่น้องครับ บรรยากาศอยู่สวนยางเนาะครับเนาะ มาตัดหญ้าพี่น้อง หญ้าขึ้นหลายครับผม ฮกเนาะครับเนาะ บ่ได้ตัดนะครับ ว่าสิตัดแล้วสิใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ นะครับ สวนยางของนะครับ พี่ชายของบ่าวมืดพี่น้องนะครับ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯนะครับ เพิ่นฝากให้ตัดหญ้าให้แน่เนาะครับผม นะครับ ก็เลยมาตัดหญ้าพี่น้องนะครับ นะครับ บรรยากาศกะบ่ฮ้อนครับมื้อนี้ อากาศพอดีครับ เย็นเนาะครับเนาะ นะครับ ตัดหญ้าพี่น้อง มันบ่ได้ตัดผมเด้อมื้อนี้นะครับผม สิตัดผมก็ช่วงแลงๆเนาะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศสวนยาง ยางกะลำบักใหญ่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่าวมืดสิพาพี่น้องเลาะชมเนาะครับเนาะ ชมต่อแล้วก็มีสวนบักนัด แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นสวนบักนัดพี่น้องนะครับผม นะครับ ตามบ่าวมืดมาพี่น้อง ข้างหลังก็เป็นสวนบักนัดพี่น้องนะครับ บักนัดนะครับ ยังบ่ทันยอดครับ ยังบ่ทันยอดนะครับ ให้พี่สาวเพิ่นปลูกครับผม นะครับ อันนี้ก็ใกล้สิยอดเลยเนาะนะครับ จักเดือนหนึ่งพี่น้องนะครับ จักเดือนหนึ่งนะครับ สิยอดแล้วนะครับ ต้นกำลังเขียวครับ พ่นฮอร์โมนเรียบร้อยเนาะครับเนาะ พ่นฮอร์โมนเรียบร้อยนะครับ ต้นเขียวใหญ่แล้วครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังสวนยางนะครับเนาะ พี่น้อง เห็ดอิหยังน้อนี่ครับ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับผม เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดปวกบ่ เห็ดหยังน้อนี่นะครับ เห็ดปวกเข็มหรือว่าเห็ดปวกน้อย เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดอิหยังเนาะครับ ผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ เดี๋ยวสิเก็บไปหมกเนาะครับเนาะ นะครับ เคยเก็บอยู่แต่ว่าบ่จักชื่อนะครับเนาะ บ่จักชื่อว่าเห็ดอิหยังเนาะครับ นะครับ ขึ้นข้างๆ อันสวนยางพี่น้องนะครับ ข้างๆ สวนยางนะครับ เก็บไปกินได้เลยครับผม ขาวอวกลวกพี่น้องนะครับ เอา สำหรับคลิปวันนี้นะครับ บ่าวมืดอยู่สวนยางพี่น้องมาตัดหญ้าเนาะครับเนาะ นะครับ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำพี่น้องนะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวมืดนำเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็บ่าวมืดก็สวัสดีครับ